ละครสั้น Roblox เรื่องเพื่อนสายฮาพาไปเจอผี ภาค1ชื่อตอนบ้านผีสิงท้ายหมู่บ้าน
สวัสดีเพื่อนเพื่อน ฉันชื่อออแกนเฮหาบาบปาตี้ ฉันมีเงินใน Robux 100,000 Robux จ้าจ้าจ้า ฉันชื่อมาเบลเฮฮาปาร์ตี้ U E R I U E R
ฉันชื่อลลิตเฮฮาบ้าบอปาร์ตี้ ไปไหนไปกันแบกเพื่อนรักเพื่อนกำลังใจเต็ม 1555
Huh? Huh? Huh?
ฉันซัมเมอร์เฮาบ้าปาร์ตี้ ฉันสายกินกินทุกอย่างที่ขวางหน้าฉันรักเพื่อนมาก แต่ไม่แบ่งขนมให้เพื่อนนะแต่ว่าถ้าเพื่อนไม่ชวนกินนี่โกรธ
สวัสดีฉันชื่อเคนจิฉันเป็นแนวเจ้าชายนิสัยดี แต่ปากร้ายไปหน่อยขอโทษนะ เพราะคนมันหล่อช่วยไม่ได้
เล่นเกมเป็นทีมกันเถอะฟังแต่ละคนอวดเดียวหน่อย
ปลูกผักในสวนฉันโกอากาเด้นโตหมดแล้ว ฉันต้องเก็บเอาไปขายเอาเงินไปซื้อมะม่วงที่โตเท่าบ้านฉัน
สวนฉันมีแครอทอย่างเดียวจนเหลือเกิน ฉันขี้เกียจปลูกและในชีวิตจริงฉันขี้เกียจมากๆ ฉันมีพริกไทยชีพประมาณ10ต้น
โหทำไมออร์แกนมีเยอะจัง
ก็ฉันมี Robux เยอะไงถึงมีพริกไทยเยอะแน่
จริงด้วยออร์แกนคงรวยมากๆ
ไม่ขนาดนั้น
ฉันมีหมามีแมวรวม3ตัว ชื่อโตโรทาร่า เอนโซ
มาเป็นชื่อเกม ROV เชยคนละเกมจ้านี่ Roblox
อยากเล่นนะแต่ทีมไก่
ฉันปลูกทุกอย่างแต่มีอย่างละหนึ่งต้น เพราะไปขโมยสวนอื่นมา
กล้าภูมิใจเนอะ ขโมยไม่ดีนะเธอ
ฉันล้อเล่นฉันปลูกเองขายเองจ้า
เพื่อนเพื่อนดูไว้นะ ใครขโมยออกจากกลุ่มเราไป ใครขโมยจะไม่มีเพื่อนแท้ ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับขโมยหรอก
ฉันล้อเล่นหน้าฉันไม่ทำหรอกจ้า คนไม่สนิทจะคิดว่าหนูเป็นใบ้ แต่เพื่อนใกล้ๆเขาจะรู้ว่าหนูเป็นบ้า
ปะเราเข้าเรื่องผีกันเถอะ
คุยเบียวตั้งนาน ชื่อเรื่องบอกแล้วว่าเรื่องผี555เรามี5คนเรื่องผี5เรื่อง ฉันเล่าก่อนเรื่องบ้านผีสิงท้ายหมู่บ้าน เรื่องมีอยู่ว่าตอนเด็กพวกฉันชอบปั่นจักรยานกับเพื่อน ตอนประมาณหลังเลิกเรียน แล้วผ่านบ้านหลังหนึ่งท้ายหมู่บ้าน แล้วมันแปลกกประตูมันเปิดออก ฉันหันไปดูคล้ายมีดวงตาคู่หนึ่งมองพวกเราอยู่ ฉันกลัวมากรีบบอกเพื่อนให้กลับกันเถอะ เพื่อนฉันถามว่าเธอเป็นอะไรทำไมรีบกลับละ กำลังสนุกเลยเราปั่นไปข้างหน้าอีกนิดเถอะ ฉันถามเพื่อนว่าเธอเห็นคนในบ้านไหม เพื่อนบอกว่าไม่เห็นอะไรเลยนะบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่นานแล้ว ฉันเย็นข้างหลังมากเหมือนมีอะไรเดินผ่านข้างหลังฉัน อยู่ต่อเสียงหมาก็หอนขึ้น
น่ากลัววอวอวอ มากกอ
ฉันบอกเพื่อนว่ากลับกันเถอะฉันรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เพื่อนฉันบอกว่านานนานมาเที่ยวด้วยกันรีบกลับทำไม ฉันรู้สึกว่ามันมืดมากแล้วมองทางไม่ค่อยชัดแล้วนะ เพื่อนของฉันเธอปั่นอยู่ข้างหน้าฉัน เธอหันมามองหน้าฉันด้วยตาสีแดงแล้วยิ้มแยกฟัน ฉันรีบหันกลับจักรยานอย่างไว ปั่นกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิต ฉันทิ้งเพื่อนสองคนไว้ที่หน้าบ้านผีสิง ฉันตกใจและเสียใจ ฉันจึงรีบโทรหาเพื่อนของฉัน เพื่อนถามว่าฉันเป็นอะไร ทำไมถึงรีบกลับไม่บอกพวกเราเลย อยู่ๆก็หันหลังกลับ พวกเราเรียกเธอ เธอก็ไม่ได้ยิน ฉันจึงบอกเพื่อนฉันว่าฉันไม่ค่อยสบาย ขอโทษด้วย ฉันก็วางสายของเพื่อนไป ฉันนั่งคิดอยู่สักพัก ว่าฉันคิดมากไปเอง ฉันเลยส่ายหัวช่างมันเถอะช่างมันเถอะ สักพักแม่บอกให้ฉันไปอาบน้ำ ฉันบอกแม่ว่าเดี๋ยวก่อนนะแม่ ผ่านไป10 นาทีแม่ของฉันก็บอกให้ไปอาบน้ำอีก ฉันก็เลยบอกแม่ว่าหนูบอกแม่แล้วนี่ว่าแป๊บหนึ่ง แม่บอกอะไรแม่เพิ่งกลับมาจากข้างนอก แม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันนิ่งแล้วใครพูดกับฉันล่ะ ฉันรีบไปอาบน้ำอย่างไว ระหว่างที่ฉันอาบน้ำเหมือนมีใครเดินอยู่ กับเหมือนมีใครเคาะประตู
เสียงใครฉันหลอนนะ
อย่าขัดจังหวะสิ ลลิต
อย่ามา jump scare นะ จริงๆด้วย ฉันกลัวกลัว
ฉันไม่กล้าอาบน้ำคนเดียวแล้วแบบนี้
ฟังฉันต่อ ฉันอาบน้ำเสร็จแต่งตัวลงไปกินข้าว พ่อกับแม่บอกว่าคืนนี้ไม่นอนที่บ้านนะ มีงานที่ค้างทำยังไม่เสร็จ สรุปคืนนี้ฉันอยู่บ้านกับพี่สาวสองคน กินข้าวเสร็จแล้วฉันก็ขึ้นมาที่ห้องของฉัน ฉันนอนไม่หลับเลยเสียงหมาก็หอนดังมาก ฉันเลยเข้าไปเล่นเกมปลูกผักก็ดื้อ ฉันจะได้ไม่คิดมาก ระหว่างที่ฉันปลูกผักในเกม เหมือนห่างตาฉันเห็นเงาดำต่ออยู่ปลายเตียง ฉันรีบปิดโทรศัพท์ แล้วคลุมผ้าห่มฉันกลัวมากสั่นมาก ฉันท่องนะโมทะตอสาธุที่มุมมะจนฉันหลับไป แล้วฉันก็ฝันว่าเห็นบ้านหลังนั้น เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอใส่ชุดสีขาว เธอสวยมาก เธอบอกว่ามาดีเธอไม่ได้มากวน เธอเห็นฉันจิตอ่อนแล้วใกล้วันเกิดเธอ ซึ่งสามารถสัมผัสผีได้ เธอเลยปรากฏตัวให้เห็น เธอบอกว่าอยากกินพิซซ่าสเต็กสปาเกตตี เธอกินน้ำแดงกับไก่ต้ม เธอเบื่อมาก ให้ฉันไปถวายที่วัดนะ ขอบคุณมาก เธอพยายามสื่อสารกับฉันโดยการเดินมาที่ห้อง และเคาะประตู แต่ว่าเจ้าที่บ้านได้ไล่เธอออกมา เจ้าที่ปกป้องคนในบ้าน ไม่ให้ภูตผีปีศาจเข้ามาได้ เธอบอกว่าอย่าลืมนะ ฉันอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน ขอบคุณนะ สาวน้อย แล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาก็เช้าแล้ว ฉันนั่งคิดสักพักหนึ่ง แล้วโล่งใจที่เธอมาหาแบบสวยงาม ไม่ได้มาแบบ jump scare จนฉันตกใจไปก่อน ฉันจึงเล่าความฝันกับเหตุการณ์ที่ฉันเจอ ให้แม่ฉันฟัง แม่ฉันรีบพาไปวัดทำบุญด้วยพิซซ่าสเต็กสปาเกตตีอย่างละ10ชุด ให้ผีผู้หญิงชุดสีขาวกินให้เบื่อไปเลย
ก็หนูน่ะเรียนหนักไม่ว่าจะกินผักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะอย่าเรียกว่า chubby เขาเรียกว่า cutie พุงเต่งนี่ signature ไม่อ้วนก็ไม่มีแก้มให้จับว่ามา
ฉันรู้สึกสบายใจมาก ฉันรู้ว่าเธอได้รับแล้ว แล้วคืนนั้นฉันก็ฝันอีกเธอบอกว่าขอบคุณมาก อร่อยมากจ้า เธออวยพรให้ฉันเรียนหนังสือเอกงกงเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เชื่อฟังพ่อแม่ความดีจะคุ้มครองเราให้ปลอดภัยจากสิ่งเลวร้าย
Yes!
ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนทุกวันก็ไม่เจออะไรอีกเลย จบแล้วจ้าเรื่องของฉันบ้านผีสิงท้ายหมู่บ้าน
แค่จินตนาการตาม ฉันก็หลอนแล้ว แล้วฉันจะกล้าไปเที่ยวที่ไหนล่ะนี้
จบค่ะเรื่องของฉันบ้านผีสิงส่งท้ายหมู่บ้าน แค่จินตนาการฉันก็หวั่นไหว ฉันไม่กล้านอนคนเดียวแล้วแบบนี้ฉันจะไปนอนห้องพ่อแม่ดีกว่า
เลิกเรียนฉันจะตั้งใจเรียนทำการบ้าน ไม่ไปเที่ยวกลัวผีตอนเล่นกินทีเดียว
พวกนาย กลัวแค่3 วันนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเรื่องนี้ไปก็เที่ยวเหมือนเดิม
คงไม่ใช่เพราะตอนที่ฉันอยู่บ้านฉันทำ
ใช่ใช่ทำมาเป็นกลัวตอนนี้กลับบ้านอีกที2 ทุ่มตลอดจ้า
ความรักก็เหมือนผี รู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น
ไม่ต้องมาหลอกนะผี เพราะทุกวันนี้ ก็หลอกตัวเองว่าหน้าตาดีอยู่แล้ว
ผีหลอกมันเสียขวัญ แต่เธอหลอกฉันมันแบบว่าเสียใจ
บรรยากาศฮาโลวีนมันก็จะหลอนหลอน แต่ถ้าเธอไม่ออนแชทมันก็จะเหงาเหงา
Woohoo!
เราเป็นผีไม่ได้หรอก เพราะเราหลอกใครไม่เป็นจ้า Yes! เรื่องผีฉันจบแล้วใครจะต่อดีจ๊ะ
ฉันจ้าลลิตจะเป็นคนเล่าเอง เรื่องของฉันคือ เพื่อนเก่าที่กลับมาหาฉัน เพื่อนๆรอติดตามในภาค2นะจ๊ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะ เพื่อนสายฮา พาไปเจอผี ภาค2รอติดตาม ชื่อตอนว่าเพื่อนเก่าที่กลับมาหาฉัน